อ่าครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนเลยนะครับก็อยู่กับผมทศกัณฐ์นะครับผมก็ ตอนนี้ก็อยู่กันที่เกม Point Blank นะครับก็สำหรับปืนที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับจะเป็นปืน TAR ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่กำลังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากนะตั้งแต่มาใหม่ๆแล้วว่าเอ้ยปืนมันดีกว่า AUG จริงเหรอดีกว่า Kriss V จริงเหรอ ก็ ผมก็ไม่สามารถตอบให้ได้ชัดว่าปืน TAR ยี่สิบเอ็ด มัน มันดีกว่า AUG หรือดีกว่า Kriss จริงไหม ก็เดี๋ยวจะมาทำการวิเคราะห์ดูนะครับผมก็สำหรับปืน TAR ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ตัวปืนมีความแรงอยู่ที่ ยี่สิบห้า หน่วยนะครับ แล้วก็ มี fire rate เก้าสิบสาม นะครับ Aim Speed แปดสิบห้า Accuracy หกสิบห้า กระสุน สามสิบ นัดนะครับ เรื่องของกระสุนแน่นอนครับ สู้ซีรีส์ AUG สูงๆไม่ได้แน่นอนครับ เดี๋ยวนี้พัฒนากัน สี่สิบห้า นัดแล้ว ระยะเท่ากันนะ เอ้ย ระยะ หนึ่งร้อย เดี๋ยวดู range ของปืน AUG หน่อย เท่ากันนะครับ ระยะ หนึ่งร้อย นะครับผม ก็ fire rate อยู่ที่ เก้าสิบสาม Accuracy Damage น้อยกว่า AUG สาม หน่วยนะครับผม fire rate มากกว่า หนึ่ง หน่วยครับ แน่นอนครับว่ามันยิงเร็วกว่า AUG นะครับ และก็ยิงเท่า Kriss V เลยนะครับผม ยิงเร็ว ยิงเร็วเท่า Kriss V นะครับ แล้วก็มี power สูงกว่า Kriss V แน่นอนครับผม Kriss V มี power อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่า TAR มี power อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับผม Accuracy หกสิบห้า เมื่อเทียบกับ Kriss V Kriss V Accuracy หกสิบสอง นะครับ Kriss V ยังสู้ไม่ได้นะครับผม ไปดูในเรื่องของ AUG AUG Accuracy สี่สิบแปด เท่านั้นนะครับผม Accuracy หมายถึงว่ากระสุนแบบมันจะตกใกล้ๆกันนะครับ เวลายิงกาดออกไป แต่ในเรื่องของ แรงถีบของตัวปืนแนวแนวในการยิงเนี่ย จากที่ลองๆมาเนี่ยผมว่า AUG เนี่ยถือว่าดีสุดละ ส่วน Kriss V เนี่ยก็คือลักษณะมัน เอาอะไรเอาอะไรชัวร์ๆไม่ได้นะครับ ก็คือเอาเป้าครอบแล้วก็กราดเข้าไปนะครับผม ข้อดีของ Kriss V ถ้าถ้า Kriss V ไม่มีโหมดคู่นะครับ แน่นอนเลย TAR ยี่สิบเอ็ด แย่งซีนแน่ๆ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองดูในเรื่องของฉายาแล้วก็ในตัวเกมกันดีกว่านะครับ ในเรื่องของไอเทมผมไม่แนะนำแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม แอมสองของครบฟูฟูเลยนะครับ โอเค ก็ในเรื่องของฉายานะสำหรับปืน TAR ยี่สิบเอ็ด นะครับผมช่องแรกก็เหมือนเดิมนะครับ ช่องที่สองก็ใส่แบบช่วยตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือจะมีระเบิดกับมีดนะครับ ใส่ได้ แล้วแต่สายที่เล่นครับ ถ้าบางคนเติมระเบิดเล่น deathmatch บ่อยๆ เติมระเบิดสองลูกก็เล่นสายระเบิดไปนะครับ ถ้า ไม่ไม่ชอบอย่างนั้นก็ใส่เป็นวิ่งก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ใส่วิ่ง ประเด็นก็คือไอเทมระเบิดหมดนะครับ อ่าก็แล้วก็เรื่องของตัวปืนนะครับ ตัวปืนมันค่อนข้างจะยิงเร็วอยู่แล้ว damage ยี่สิบห้า แน่นอนว่าโดนเข้าไป สี่ห้า นัดตายแน่ๆนะครับ ก็ฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ใส่ลั่นดีกว่านะครับ เพื่อที่จะว่าเอาเป้าครอบแล้วก็กาดโอกาสที่กระสุนมันจะออกไวกว่า แล้วโดนเยอะกว่าก็มีมากกว่านะครับ ผมก็เลยจะใส่ลั่นนะครับ จะไม่ใส่ถึง รั่นสี่นะครับอาใส่ถึงรั่นสี่ก็ได้ครับ แต่ว่าปืนก็จะคุมยากขึ้นมาอีกนิดนึงเท่านั้นเองครับ โอเค ใส่รั่นสี่เลยแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผม ก็สุดท้ายฝากฝากติดตาม channel ไว้ก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูในเกม ฝากติดตาม channel ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีผลงานมาใหม่ อัพมาใหม่ให้เรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับ โอเค ก็เข้ามาอยู่ในเกมของ Burning Hall นะครับ อ่า คิสวีซะด้วย โอ้โอไม่ทัน โอเค ฟิจะมาทางไหน อย่ามายุ่งนะ อ้าวไม่โดน ไม่ตาย โดนแต่ไม่ตายนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ อ่า เอ๊ะ เสียงคิสวีอยู่ข้างล่าง โอเค ตายไปแล้ว เอาข้างบนก่อน ตายไปยังวะ อ่า ค่อนข้างจะยิงง่ายพอสมควรเลยนะสำหรับปืนนี้ ก็คือกดเมาส์ กดเมาส์ลงนะครับ แล้วก็พยายามคลิกเร็วๆนะครับผม คลิกเมาส์ย้ำๆนะครับ อ่า เสียงข้างล่างเพื่อนตายอยู่ข้างล่างนะครับ อ่า เจนยานทิพย์บอกชัดเจนเห็นด้วยตาเนื้อเลยค่ะ อ่า ค่อนข้าง โอเคเลยนะครับ ในเรื่องของความแม่นยำ ความเร็วนี่ อันนี้ผมใส่ฉายารั่นสี่นี่ค่อนข้างจะลั่นเร็วมากนะครับ ก็คือเวลายิงเนี่ย ถ้ายิงค้างกดเมาส์ กดเมาส์นะครับ ถ้ายิงยิงไกลๆเนี่ย พยายามยิงทีละนัด ทีละนัดนะครับ ไม่ใช่ยิงแบบยิงสองชุดสองชุดนะครับ ทีละนัดเลย เอะโอระเบิด อย่านะ อย่านะ ยิงจริงๆนะ โอเค เอาข้างบนนี้ก่อน โอ้โห ความเร็ว ความเร็วในการยิงนี่ค่อนข้างจะ work มาก ผมชอบปืนนี้มาก อ่า ไป ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นเหยื่อ ยังไม่เห็นเป้าหมาย รอก่อน รอก่อน อ้า ข้างล่างมาแล้วตัวหนึ่ง โอเค ตายไป ในระยะไกลใช้ได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมตายรอบนี้เดี๋ยวผมจะวิ่งไปยิงวิ่งไปบุกมั่งนะครับ รอบหน้า เดี๋ยวให้ดูกันว่าลักษณะการยิงบวกนี่จะเป็นยังไงนะสำหรับปืนนี้ ตอนนี้ขอเล่น safe safe ก่อนดูซิว่าผมจะยิงจากกระสุนใช้สมดไหมนะครับ เฮ้ยนิดเดียวโดนหัวแล้วแหม โอ้โอ คิสวีอยู่ข้างหน้านี่เอง เออโถอย่ามาหยองหน้าแอะโอเคตายนะครับผม ได้กี่ตัวเนี่ยเยอะพอสมควรสิบตัวโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับรอบนี้จะวิ่งแบบบู๊บ้างนะครับ ว่าลักษณะสไตล์บู๊นี่โอเคไหมครับสำหรับปืนนี้เราไปดูกันโอ้ยระเบิด โอ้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 ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงตกใจตกใจ ขอเวลาตกใจแป๊บ เอ้ยก้มก่อน บักลานี่ เออ ผมพลาดพลาดอย่างแรง ยังไม่ชินยังไม่ชินเดี๋ยวปรับปรับตัวก่อนปรับตัวก่อนนี่ ถือว่าตัวปืนค่อนข้างจะลั่นลั่นดีมากเลยนะ ลักษณะการยิงก็พยายามเอาเป้าครอบแล้วก็กดปืดปืดปืดนะ ไล่มันออกมาแต่มันมาทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ก็มาบน นี่เยอะจุง เออ เออ เอ้ยหูข้างมา ไม่ลุงไม่ลุงนี่ สตาร์ตาตาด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 าว ไอโชแอะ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  เออเออ ค่อยๆยิงทีละนัดนะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บไปเรื่อยนะครับปืนค่อนข้างจะ แม่นยำแต่ว่ายังไม่แม่นยังไม่แม่นเป๊ะๆสักทีเดียวนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ไม่เลวร้ายกว่าคิสนะครับในระยะไกลอันนี้ผมการันตีเลยว่าไม่เลวร้ายกว่าคิสวี โอ้มาถึงนี่เลยทีเดียว โอ้ ไม่ได้ดีไปกว่าอักนะครับแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายไปกว่าคิสวี แหมมีปืนพกระเบิดซะด้วย มันหมดยุคไปนานแล้วพ่อ พ่อยังเอามาเล่นอีกแหม ฟ้า โอ้โหโดนไปหนึ่งนัด ไม่คุ้มกันเลยดูข้างบนซินั่นไงเจอแล้ว โอ้โห ยิงไวมากค่อนข้างจะโอเคพอสมควรครับสำหรับตัวปืน ไอ้ยะ อ่ายังได้อีกหนึ่งตัวสังเกตดีๆนะครับเห็นเส้นกระสุนแล้วก็พยายามดูต้องรู้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง อ่าในระยะไกลนะครับ มันจะไม่แบบเป๊ะๆแบบเล็งแล้วก็ลงหัวเป๊ะเหมือน AUG นะครับ แต่ก็อยู่ใกล้ๆใกล้กว่าคิสวีนะครับ โอ้เนี่ยเดี๋ยวครับผมลองให้ดู เนี่ยครับ เห็นไหมบางบางนัดมันยังติดติดขอบฝั่งมันอยู่เลยเห็นไหม บางนัดก็ขึ้นข้างบน บางนัดก็อยู่ตรงขอบ เนี่ย ถ้า ถ้าระยะไกลถ้ายืนยืนอัดแลกกับ AUG นี่ ผมว่าเสียเปรียบพอสมควร เออโดนยิงซะแล้ว ฮ่าฮ่า บ้าจริง บ้าจริง มาทำอะไรตรงนี้บังอาจนัก โชว์โชว์โชว์ตรวจสอบให้ดีก่อนออกไปทุกครั้ง ฮ่าฮ่าเย่ บักลานี่ อ้าวมีคนออกแล้วเว้ย ยิงทะลุแม่งเลย อ่า ค่อยเป็นค่อยไป yes แตกหัวแตก อ๋อตัวปืนค่อนข้างจะใช้ได้พอสมควร อืม ข้างล่างมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยว นะเดี๋ยวนะ เอาทีละตัวก่อน ข้างบน กูว่าแล้วโดด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอเรียงระดับความสำคัญก่อน โอเค สวย เดี๋ยวทางซ้าย ทางซ้ายไม่โดดครับ ขวา พยายามดูขวานะครับ เพราะว่าซ้ายเพื่อนยังอยู่นะครับ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว เพื่อนไม่อยู่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้เปิดมุม พลาดเลย แหม ออกไปเมื่อกี้รู้ชะตานะ ถ้ายืนบวกในระยะไกล ในระยะใกล้เนี่ย เออ ในเรื่องของความเร็วในการลั่น ถือว่าสู้ปืนคิสกับอัคนี่ได้พอสมควรนะครับ ถ้าคิดไม่กดแยกคู่ก็ได้รับ เรียกว่าไง ไม่ ไม่ถูกแย่งซีนไปพอสมควรนะครับ แต่นี่ว่าคิสถูกแยกคู่ไปนะครับ แหม อย่ามาขวางได้ไหม ฉันจะตายอยู่แล้วเนี่ย บ้าจริง จะตายแล้ว จะตายแล้ว <laughs> โดนอีกนัดเดียวนี่คือไปเกิดใหม่ทันทีนะครับ อ่า ไอ้นี่ก็ยืนยิงกำแพง อู้ นัดเดียวเข้าที่กระบาลกูนี่แหละ อืม ขอบพระคุณ โอเคครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับ ก็มาถึงในส่วนของสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอสรุปในเรื่องของปืน TAR ยี่สิบเอ็ด เลยละกันนะครับผม ก็สำหรับปืน TAR ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นปืน Cash Item นะครับ ที่สามารถซื้อมาครอบครองกันได้ทุกยศทุกวัยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ฉายาอะไรในการเล่นด้วยนะครับผม ก็จะเป็นเช่าเป็นวันนะครับสำหรับปืน TAR ยี่สิบเอ็ด ก็สำหรับปืน Cash ที่เช่าเป็นวัน ผมคิดว่าปืนตัวนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับปืนตัวอื่นนะครับ ทีนี้ในเรื่องของสเปคตัวปืนหลังจากที่ไปทดสอบกันแล้ว ผมคิดว่าสรุปเลย ในเรื่องระยะไกลยังสู้ AUG ไม่ได้ AUG ยังถือว่าแม่นกว่า ในเรื่องของความเร็วในการลั่นกระสุนนะครับ ก็ถือว่าดีกว่า AUG อัตราอัตราความแม่นยำของมันนะครับ ก็ถือว่าดีกว่าคิสวี power น้อยกว่า AUG แต่ก็ดีกว่าคิสวีนะครับ เรื่องของกระสุนอ่าเรื่องของกระสุนถือว่าที่ไปทดสอบในเกมเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ ในจังหวะที่ตอนบวกก็จะเห็นได้ว่ากระสุนกาดไปปืดปืดปืดหมดเร็วมากนะครับผม ก็ถ้าเทียบกับ AUG ที่มีกระสุนซีรีส์ใหม่ๆเนี่ยที่มีกระสุน สี่สิบ นัด หรือคิสวีที่ซีรีส์ใหม่ๆ สี่สิบห้า นัด สี่สิบ นัดเนี่ย ก็ฝั่งนั้นทางฝั่งนั้นจะได้เปรียบกว่า แต่ว่า อย่างว่านี่เป็นปืนที่มันไม่ต้องใช้ฉายา แล้วก็ทุกคนก็สามารถซื้อมาเล่นได้นะครับ ก็ถือว่า ดีมากเลยทีเดียว ในเรื่องของ การทดสอบยิงเนี่ยในระยะไกลก็อาจจะสู้ AUG ไม่ได้นะครับ แต่เรื่องของความเร็วในการลั่นก็ถือว่าสูงกว่า กดตัวนี่ไม่แพ้กันเลยทีเดียวสำหรับเทียบกับปืนคิสวีคิสวีในเรื่องของระยะประชิด ระยะประชิดก็ถือว่าค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับสำหรับปืนนี้ แต่ถ้าคิสวีกลางคู่เมื่อไหร่ก็ <laughs> เสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ บวกกับ AUG ก็ถือว่าสูสีกันพอสมควร แต่ว่าระยะใกล้ AUG สามารถลูดหัวได้แม่นยำกว่านะครับ ก็ปืนนี้ก็เน้นลักษณะการยิงประเภทกดตัว พอสมควร อ่า กดตัวพอสมควรเลย โอเคครับ ก็ โดยรวมก็สรุปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ฝากสุดท้ายนะครับ ฝากติดตาม Channel เอาไว้ด้วยนะครับผม ก็จะมีผลงานอัปเดตมาให้ใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ ผลงานใหม่ๆอัปเดตมาเรื่อยๆ ก็จะพยายามทำตาม request ของหลายๆคนที่พยายาม request มาว่าอยากเห็น เทคนิคปืนนี้อยากดูปืนนี้อะไรประมาณนี้แหละ อ่า ผมก็จะพยายามทำตามออกมาแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ผลงานหน้าครับ สวัสดีครับ